โอ้ยว่าสีเดียบจากกันผู้ชุดสีชมพูแถวเนาะบัดนี้สัมภาษณ์แน่สัมภาษณ์แน่ค่ะทีมนี้ซื้ออย่างนอ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีดูทุกคนครับผมสวัสดีพี่น้อง ป้องไปต้องแอดดี้พี่จอปากครับ
หมูจ้าหอทีมเจะของ
วันนี้เป็นการอบเฟี้ยงนะครับกิ้งที่หนึ่งวัน
ชื่อทีมอะไรคะ อยากสัมภาษณ์ที่หมอลำมักจมนี่ว่า ได้ซื้อนี่มาแต่ใส่
ฮะ
แจ้งบ่
ยัง
เด้
กับ
เอาสวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีครับโอ
ใจแค่ไหนคะร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ให้ทีมตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
้ อันนี้
ผีจอปากพี่น้อง
ครับ
พันเปอร์เซ็นต์
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ผู้ใดผู้ใดเป็นหัวหน้าทีม ผู้ใดเป็นหัวหน้าทีม
ไก่อบฟาง
มีความมั่นใจเลยครับพี่น้องครับ
สองร้อยพี่น้อง
เออเออ
โอ้ยมีแผนแน่ครับได้ยังตัว
เอออ่ะอ่ะอ่ะเมื่อนี้
แอดดี้ผีจอปาก
อันนี้ครับ
มั่นใจว่าทอว่าทีมเจะคงสิชนะว่าทอไป
เอาฟิล์มผีจอ แซกกี้ผีจอปากครับ
คันสมมติว่าพัฒนามือนี่เฮ็ดจังไหนเอา
กอดซี่ผีจอปากครับ
ผมกับผมปิงลี่ครับปิงลี่ปิงลี่พี่ท็อปอะครับ
โรงพยาบาลโกสุมอ่ะ
ครับผม
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายนางเอกอิงอายกันก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ มั่นใจครับพี่น้องนี่โอ้ย
คันข่อยแพ้ข่อยบ่เข้าโรงพยาบาลข่อยเข้าเมียมเลย
มุจอกก็มากคืองูเหลี่ยมเนี่ยฮะ
เป็นผู้ชายแพ้สี่คนครับวันนี้
งูยังก่อนงูยังก่อนงูยังก่อนคือคือยังก่อนนี่
ผู้ทำท่าน
อืม
ว่ามันงูหลอกแขกไปได้เห็นพี่น้องพี่น้องเฮ้ย
กดสองกดสองอุ๊ยสะอ่อนเสียง
กดที่เอา
ว่ามันกีฬาสีได้เลยนี่อ่ะอ่ะเราไปทีมที่สองกันดีกว่าทีมที่สองขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเร็วคอยเตือนทีมนี้
กดที่กดที่
ประจำมาเอกไกลบ่ได้อ่ะน้องไก่น้องไก่ครับวันนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะ
จบเลยนะชีวิตกูจบเลยนะ ระวังใหม่กับบ่สุก
ไทยไทยขยับน้ำ
โอ้ยอย่าสบาใหม่เถอะเว้ย
เห็นไหมยัง
อ่ะขออ่าทราบชื่อสมาชิกแต่ละคนเพราะว่าตอนนี้พิธีกรจำว่าใดว่าผู้ใดเป็นผู้ใดตื่นตื่นตื่นคุมตา
เออ
ผู้ขาหมอลำผู้บ่คือไผไก่กนกพ้นเจ้าค่ะ
พระเอกไก่พระเอกไก่อย่าให้ไก่ใหม่เด้อมื้อนี้เด้อเสียสื่อเสียเสียงมันบ่แม่นแนวใดไก่อ่ะต่อมาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ตัวต่ออนุชาครับ
อ๋อพระเอกตัวต่อโอ้ยคิวแม่ว่ามันง่วงคุเออ อ่ะต่อมาค่ะบู๊เบิ่งแต่ละคนตาว่าเป็นแมวเป่า
ครับสวัสดีครับ น้องสิทธิ์เพชรลำเพลินครับ
พี่น้องมื้อนี้ไฟขี้หมูสิจ้า
อ่ะต่อมาค่ะ
ไฟขี้หมาหรือแมว
อ่า อ่า
ไก่ฮะแอดดี้ผีเจ้าปาก
เพชรลำเพลินครับ
อันนี้ฟิมมี่ผีเจ้าปากเออ
แต่ละคนก็เป็นตายาแต่มีมีสโลแกนบ้างมีสโลแกนไหมขอสโลแกนทีมนี้หน่อยค่ะ
เอ็ดดี้ แล้วก็ฟิมมี่
อืม
กอสซี่ แซกกี้
ปิงลี่
เอ่อปิงลี่
เฮ้ยวันนี้ครับ
มาฐาน
ครับ
ฮะอ่ะอีกทีอีกทีพะนะหนึ่งสองสาม
ไก่ไม่ไม่ไม่ใช่ผีจอปาก
นี่ตีกล้องนี่บอกอ่ะอ่ะอ่ะสัมผัสกันทีละเล็กทีละน้อยนะคะคุณแม่อ่ะเขายางไปพูดมานี่ค่ะแม่ยางไปมันจะได้เป็นพิธีกรแม่
มาครับมา
บัดนี้มาในตรีมลูกทุ่งลูกทุ่งลูกกรุงเออเบิ่งหัวแต่ละคนดูบัดนี้ว่ามันห้างโลก
ไปมากี่คน
อ่ะทีมนี้ขอ
โอ้ยฮ่าฮ่า
หน่อย ทีมนี้ขอเงินแน่
วายไปสัมภาษณ์
ไปขวาอีพ่อบน
อ่ะอ่ะอ่ะนี่สโลแกนบอกค่ะ
เอ๊ะเปียกหัวควาย
เอาบอกจ้าพี่น้องจะได้บอกม่วงหัวหัวจดเอออ่ะ
ให้สวัสดีด้วยพี่น้องเด้อมือนี้เยี่ยมผีตัวปากคันแพ้อันบ่หนีไปบวชครับ ครับ คนผู้นี้บ่เคยนอนแพ้คนครับแต่ปีครับเด็กหน่อยบ้านกันน้ำหอดเทียนครับเด็กหน่อยลูกบาทบ้าน
เอาแนะนำสมาชิกแนะนำสมาชิกหน่อยเร็ว
ครับผมแจ็คกี้ผีตัวปากครับผม
มูเดมูเดจำบ่ได้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องมีสีปีบจาก
เอามันคือกันเอามันคือกันเอามันคือกัน
สวัสดีครับผมก๊อตซี่ผีจอปากครับ
สวัสดีครับพิมมี่ผีจอปากครับ
พิมพ์ก็อยู่กลุ่มนี้อ่ะต่อไปต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมแอ๊ดดี้ผีจอปากครับ
สโลแกนเราสโลแกนได้ตัวนี้
สโลแกนของเราสโลแกนของเรา
อ่ะคนนี้คนนี้
สวัสดีครับผมปิงลี่พี่จอปากครับ
อ่ะฝากฝากพี่น้องทั้งบ้านเท่าน้ำแนมมีอย่างอยากหัวจากับพี่น้องทั้งบ้านอ่ะฝากผลงานไกลไกลไกล
เอาเดี๋ยวขอโมสโลโลสโลแกนยังไงก่อนเนอะ
แมนครับ
ไก่ไม่ไหมไม่ใช่ผีจ่อปากด้วยพี่น้องสโลแกน
ส่วนไหน
ใช่ปากครับเอาใช่ปากสิ
มันไหม้แล้วลูกถ้ามันไหม้แล้วลูก
โอ้อันใหม่ครับเรื่องจริงครับเพราะว่าหลายคนอยู่
ทำไมกินก็มามาครับ
ไก่ไม่เท่าไหร่หัวใจสำคัญ
ชายแท้ครับชายแท้ชายแท้
อ่ะ
ครับครับพี่น้องครับคันอยากให้ผีจ่อปากนะพี่น้องกดแปดพี่น้อง
กดแปดกดแปดนะครับ
กดแปดครับก็ต้องกดหนึ่งกดสองคือกันเจ้า
มันจังได้ไร
เอาเตาใช้น้ำละ
อ่ะ
แปดเตาเตาไปไปครับไปไป
โมนี่คือ
ไปที่เดินครับ
บ๊ายบาย
อ่าอ่าเดี๋ยวมาต่อนะคะ เอาทีละทีมไปคุณแม่เราเดินกันต่อนะคะ มาที่ทีมนี้ ทีมนี้ขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่ารวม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 พลังรวมพลังก่อนนะ
เอาบอกจ้า
เออเออรวมพลังไหม
ทีมพระ
รวมพลังรวมพลัง
อ่ะ
พี่จอปากพี่จอปากเร็ว
พระเอกเข้าแนะ
โอ้น่ะ
ทีละคนซะก่อน
เปียว
แรกค่ะ
เออเปียว
สวัสดีครับพระเอกบาเทอร์ไนครับพระเอกคุณ
มะ
มาสันพระเอกไก่ตั้งไห้
เออดอกไก่ว่ามีเหมือนลืมบอกไก่
กูรู้ให้เบียจิกากูรู้ให้แม่จิกา
สวัสดีครับ เอาหลากกับมีฉายาน้ำเขาดิพระเอกหนุ่มเสียงไหลไดมอนด์ฤทธิไกรเพชรลำเพลินครับ โอ้
ผู้ใดละตั้งให้ฉายาเนี่ย
พี่พ่อมาเคือบครับ
ที่พ่อไหมตั้งให้บ่
อ่ะต่อมาค่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับ
มีหอยของหวาน
ขอเจ้าทศพรเพชรลำเพลินครับ
สวยแล้วต่อมาค่ะ
สวัสดีครับ พระเอกผู้หน้าใหญ่ไปปียมินเพชรลำเพลินครับ
สวดสวดนะคะอาทีมทีมนี้นะคะ ขออนุญาตสอบถามแน่เป็นพิเศษนะคะ ว่ามื้อนี้เฮามีสูตรเด็ดจังไดมั่นใจเจะของปานใด
หมาใหม่หมาใหม่หมาใหม่
บ่นะคะเพราะว่าคู่ต่อสู้นะคะทีมที่หนึ่งทีมที่สองทีมที่สามทีมที่สี่นะคะล้วนแล้วตั้งแต่ทีม
เดี๋ยว
หักคะแนนนี้
ใจตัวเองเท่านั้นเลย
เจ๊
เจ้าของสิชนะเดี๋ยวมื้อนี้เจ้าของมีสูตรเด็ดจังไดบ่จ้าสู้พี่น้องฟังกันนะ
ถือต่อถือผลมือ
ครับของเขาบ่แข่งกับไผครับ
บ่หงถือต่อ
แต่ การันตีเลยครับว่าสโลแกนเขาวางได้ก่อนแซ่บชัวร์นัวคัก
ผีเจ้าปาก
ไม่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 ครับผมบอบอเบาหลาย
เบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง
พระเอกเบ้าหน่อยครับ
ที่เลวครับ
เออคือคำโบราณเพิ่นมาพระเอกมาเพิ่นมาจะได้ก่อน
ไม่ด่าขีกมันกูมือ
แต่งตัวมาดีอาจสิ
กลุ่มนี้นะครับไก่เราด่าขีกนะครับ
นั่นแหละครับผม
ไก่กลุ่มไก่ดักฉีกใช่ไหม
แมนครับผม
นี้นะครับ
ฮะ
ไก่
ไก่ดักฉีกครับ
คือดักฉีก
นี่ครับเออฝากไว้น้ำในพี่น้องเด้อนะครับผมขอบคุณครับ
ผู้ใดเป็นคนเหตุผู้ใด
ต้องฝากให้พี่น้องเฮานะคะได้มาติดตามผลงานนะคะแต่ละกอง
น้ำจิ้มโดยผู้มีกินเพิงครับ
กองเด้อนะคะหนึ่งสองสามสี่ผ่านไปแล้ววันนี้
แต่ละกล่องมันคือกล่องขี้ข้วยเนี่ยแต่ละกล่องแต่ละกล่อง
อ่าเรา
น้ำจิ้มโดยยังนี่
หมีกินเพิงหมีกินเพิงพี่น้อง
ปากหมอยปากแจ๋วปากยังมันคือขวบดี
มึงว่ากูปากคือขอบวีมึงเอากูไปตักอันหัวที่ล่ะ
มันคือเขิงไปยังเส้นไหมคือเขิงไปยังเส้นไหมล่ะ
มึงดีๆก็จังบุ่มห้างมึง
ค่ะคันคันมีคะแนนรางวัลอีหยังก็สนับสนุนในเด้อค่ะคะแนนสงสารคะแนนน่ารักคะแนน
พี่ไงครับผม
โอ้ยน่ารักกด
แบบแต่งตัวเรียบร้อย
ไปยกไปใส่ใหญ่ปะ
บ่ธรรมดาเด้อ
เบิ่งดูเบิ่งรองเท้ามันเบิ่งรองเท้ากันเบิ่ง
อันนี้ตั้งใจแต่งมาแบบว่าคือ
เบิ่งส่ง
เบิ่งซุ่มผีว่าอันซุ่มผียังนี่
คือสไตล์ใครสไตล์มันไงเราจะไม่เหมือนใครและจะไม่มีใครเหมือน
โอ้ ยลูกน้องเจซี่นี่ที่มันยังไงนี่ฮะ
แต่ลูกน้องเจซี
บ่
แต่ว่า
ผมตาไหม
เจซี
สู้ฮะ
คอยคอยเป็นเจซีนะบอกคอยซีเอาหีหยุ่มมันตายบ่
พี่น้องเชียร์
โอ้ยคุ้มตาไหมสู้เสียบเพื่อสู้ขายนี่
ตั้งเสียบตั้งขาย
ว้าย
เออ
สไตล์เราจะมาจับ
ตาคนคอยไปขายทานต่อก็ได้เป็นเรื่องสี่
มาตะขายทานบ่จำต้องคุ้มตาเนาะ
สไตล์ฝรั่งนะคะฝากเอ่อภรรยาฝรั่งทุกท่านเชียร์ดาราด้วยนะคะ
นี่ผู้นำทีมพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ทีมงาน ไม่เตะตะยันเถอะ
อยู่ในอยู่ใน
ผมตาแม่ว่ามันทำพี่น้องเอ้ย
มีหยัง
เอากับมีไก่ล่ะ
คาดว่าสิชนะบ่หมดเนาะ
อย่าบอกว่าเจ้าไก่บักกดจะมา
หาชิมหาชิม
น้ำมู
หาชีพหาชีพนี่คือยังไง
ไม่หาชิบบ่สุกหาชิบ
ที่นึกว่าไก่บักกด
อันนั้นสั้น
ตังเว้ย
ตัดไปเลยพี่น้อง เออบ่สู่ตู้คอยดอกบ่สู่พี่เจ้าปาก
คอยบ่เบาหลาย
เออ
ที่เด็ดคอยอยู่ที่ไก่
บูอยู่ที่ไกลมันบ่
อยู่ที่ไก่ตัวนี้มันอยู่ที่ไก่ตัวนั้น
ไก่ตัวนี้บ่ดักหลวมคือไก่อันตัวของคนทรงตัว
ไก่ไก่ตัวนั้นดากหลวมเพราะว่าทีมงานผีจอปากไปซี่ดากเขา
แต่ว่าคุณนี่คือตั้งใจมาแข่งโดยตรงนะคะ
เขาพาเอาปากมัน
มั่นใจเกินร้อยค่ะ เรื่องการแต่งตัวนี่ก็ว่าเป็นร่องไผ่ค่ะ
เออ
แบบสไตล์ตายายเนาะเออแต่ว่าเห็นว่าแต่งตัวจังซี่น่ะเต้นนี่ว่าได้เป็นร่องไผ่คือกันอ่า
บรรยากาศรอบๆพี่น้อง
มันต้องมีดนตรีก่อนเสียงไว้สักก่อน
มันคนละเรื่องมื้อนี้แข่งไก่อบบ่ได้แข่งเต้น
เออนั่นละนะเจ้าไม่คอยเต้นยังไงไก่
รอบๆบรรยากาศรอบๆพี่น้อง
งูกับมากินไก่กูโอ้ยเอามามาขยับขยับขยับ
ขอบคุณค่ะ
เออเอา
อะเหลืออีกบ่คุณพ่อเอาอะพี่น้องผู้ใดมักทีมนี้ขอเสียงหัวใจรัวๆมาหน่อยค่ะ หัวใจรัวๆมาหน่อยค่ะ
นี่คือกรรมการของเราพี่น้องไอ้ทีมเพชรจันนะ
อ่าเหลืออีก
นี่คณะกรรมการครับคุณจอร์ดครับผม
นะคะเหลืออีกอยู่อะเดินต่อค่ะคุณพ่อเดินต่อเราเดินต่อเดินต่อ
ว่าแม่นเบิดทุกทีมเหรอแม่
บอกให้ได้เบิร์ดนะคะบอกให้ได้เบิร์ดนะคะ
อันนี้ทีมเพชรจันยาพี่น้อง
ทีมเพชรตัดยาขอเสียงนะคะนำทีมโดยนะคะ วันนี้คุณแม่กบนะคะ เอาแม่กบอาจารย์กับพี่น้องจากหน่อยนะ
แม่กบมาสังเกตเบิ่งแม่กบมาเพราะว่าแม่กบมาแต่กับพระเอกเด้แม่กบใส่สูทพี่น้องแม่กบใส่สูทนะคะเป็นไหนใส่สูทได้พี่น้องแม่กบ
สูตรยังล่ะ
สิบหกแปดแปด
ลูกที่เขา
สิบหก
พี่น้องแม่กบการันตีมาแม่กบสีตั้งไหน สังเกตว่ามีผู้อยากมาไกลสังเกตกองเสียงรถพี่น้อง สังเกตกองเสียง
เว้นระยะบ่เว้นระยะห่าง
ไผอยากใกล้ได้ยานครับบ่
โอ้
เป็นบ่เกณฑ์ขามเนี่ยนี่
เออ
เกณฑ์ขาแม่กบบ่กล้าไปอยู่ไกลเลยเบิ่งสังเกตไป
เอาเอาโชว์ลูกทีมด้วยลูกทีมมา
แม่กบค่ะอะไรนะตัวลูก
น้องน้ำน้องน้ำไปไหนมาน้องน้ำสวัสดีครับ ไปเสคือไปเห็นมาเอา
อ่าพอกระเลิกโรงเรียน
เอาผู้ต่อไป
ค่ะซ้อมลี
สวัสดีครับฝากชื่อเพชรตัด
เป็นกีฬาสีบ่
ก็เลย
สวัสดีครับเบียร์เพชรลำเพลินครับผม
เออนี่แหละมันค่อย
วันนี้มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับผม
วันนี้ได้สูตรนักมาจากแม่น้อยครับผม
อันนี้อยู่ทีมไหน อยู่ทีมไหน
พอตู่
อยู่ทีมไหน
วันนี้วันนี้เป็นกองเชียร์
อ๋อเป็นกองเชียร์ใช่ไหมครับผมโอเคครับ
สูตรสกลน่ะ
ให้สูตรมาเรียบร้อยเลย
คุณพ่อพรไส้ไปเลยมื้อนี้ครับ คุณอันแม่ดาราเอา
บอกว่าวิธีจุดเที่ยงแม่
เขาให้อัดดังก็ไปอัดหน้าผากอีบ่
ไปพี่น้อง
มาเนี่ย
บ่ใหม่เพราะว่าใหม่นี่ยกให้พระเอก
มันเดี๋ยวบ่ได้เปิดหน้า
เออ
แต่ว่าเราต้องเฮ็ดตามนโยบาย
โอเค
ตามนโยบายมาว่า
ในการป้องกันโควิด
นะคะ
เพราะว่าโรคโควิดมันเข้าได้หมดหน้า
เอาทุกคนนะครับทุก
ครับผม
เขาประจำการครับตอนนี้
เตรียมตัวเตรียมตัวนะคะ
ครับผม
มาพิธีกรตอนนี้นุบลมาเข้ามา
วันนี้ขออนุญาตรับบทเป็นพิธีกรคู่กับคุณพ่อหนึ่งวันนะคะ
มามา
อ่าโอเคค่ะ
มาแล้วครับขออนุญาตโอ้คือหกแถ
ด้านหลังของเรานะคะเป็น
ไป.